ชั้นอาจารย์มี6ชั้นคือ 1. อภิธรรมกถิกตรีมี3ประกรณ์คือ 1. ปุจฉาวิสัชนาโชติกะปริเฉทที่ 1 2 3 2. สิ่งที่หาได้ยากในโลกและทำเพื่อสันติภาพของโลก 3. ประทีปส่องทางของชาวโลก 2. อภิธรรมกถิกะโทมี3ประกรณ์คือ 1. ปกิณกะปัญหา 2. ธรรมะค้ำจุนโลก 3. ธุดงค์13ประการ 3. อภิธรรมกถิกะเอกมี3ประกรณ์คือ 1. คู่มือการสร้างกุศลบารมี 2. โพธิปักขิยธรรม37ประการ 3. มงคล38ประการ 4. อภิธรรมจริยตรีมี4ประกรณ์คือ 1. ขันธาธิจตุกะ 2. ธรรมสังคณีปกรณ์ 3. ศีลวิสุทธิ 4. จิตตวิสุทธิ 5. อภิธรรมาจริยโทมี5ประกรณ์คือ 1. ทิฏฐิวิสุทธิ 2. กังขา วิรณ วิสุทธิ 3. ธาตุกถา 4. ปุคละบัญญัติ 5. กถาวัตถุ 6. อภิธรรมาจริยเอกมี6ประกรณ์คือ 1. คู่มือเบื้องต้นแห่งธรรมปฏิบัติ 2. มัคคามัคคยานทัศนวิสุทธิ 3. ปฏิปทา ญาณทัศนวิสุทธิ 4. ญาณทัศนวิสุทธิ 5. พยมกปกรณ์ 6. พระมหาปัฏฐานปกรณ์ การศึกษาพระอภิธรรมนี้มิใช่มีแต่ อภิธรรมมัทธสังคหปกรณ์อย่างเดียวเท่านั้น ยังมีปกรณ์อื่นๆที่มีเนื้อความสุขุมลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกตามลำดับ นับตั้งแต่ธรรม สังคณีปกรณ์เป็นต้น จนถึงยมกปกรณ์และมหาปัฏฐานปกรณ์ สำหรับอภิธรรมมัทธสังคหปกรณ์นั้น เพียงแต่เป็นปกรณ์ที่เป็นพื้นฐานของพระอภิธรรม7คัมภีร์เท่านั้น เพราะฉะนั้น การศึกษาพระอภิธรรมนี้ ถ้า ศึกษาเฉพาะอภิธรรมัตถสังคหะ 9 ปริเฉทเท่านั้นแล้ว การรู้เนื้อความของอภิธรรม และการเข้าใจในสภาวธรรมให้กว้างขวางลึกซึ้งนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ อีกประการหนึ่ง เมื่อกำลังศึกษา อภิธรรมมัตถสังคหะปกรณ์อยู่นั้น นักศึกษาควรศึกษาในอรรถกถาและฎีกาพร้อมกับปัญหาเฉลยไปด้วย และถ้านักศึกษามีความเข้าใจในอภิธรรมมัตถสังคหะทั้ง9ปริเฉทได้ดีแล้ว ผู้นั้นย่อมสามารถเล่าเรียนในอภิธรรมปกรณ์ชั้นสูง มีธรรมสังคณีมาติกาเป็นต้น จนถึงมหาปัฏฐานปกรณ์ได้โดยสะดวก เมื่อมีความเข้าใจในประกรณ์ชั้นสูงดีแล้ว ย่อมจะได้รู้ถึงอรรถรสและธรรมรสในพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งมีอินทรีย์แก่กล้ามั่นคงในพระพุทธศาสนา ไม่หวั่นไหวทั้งในภพนี้และภพหน้า ตลอดจนได้ประสบวิมุตติรสสำเร็จเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ ปัจเจกโพธิญาณ สาวกโพธิญาณ ตามสมควรแก่ความปรารถนาของตนของตน หนังสือหลักสูตรชั้นอาจารย์ อภิธรรมกถิกตรีที่ได้จัดพิมพ์ขึ้นในครั้งนี้นั้น เพราะได้กำลังทรัพย์จากนักศึกษาทั้งหลาย ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์และบรรพชิตที่ได้ช่วยกันสร้างหนังสือต่างๆ เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นอาตมาภาพขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของนักศึกษา และท่านที่ได้บริจาคทรัพย์สร้างหนังสือขึ้นทุกๆท่าน ขออำนาจกุศลเจตนาของท่านนี้ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายสำเร็จในธรรมอันประเสริฐของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านเทอญ พระสัทธรรมโชติกะธรรมาจริยะ อภิธรรมมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย วัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดธนบุรี วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2509